สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิมี่ channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นกันค่ะ คือวันนี้เป็นวันหยุดนะ เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็จะพาทุกคนไปเล่นกันค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยว ขอฝากอะไรก่อนได้ไหมคะทุกคน คือตอนนี้ช่องกำลังจะถึงคนประมาณหกร้อยคนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเลย ถึงแค่ประมาณห้าร้อยสี่สิบกว่านะ ก็คือให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วยนะ นะคะ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจากต่อนนี้ก็คือถ้ามีคนมากกว่าหกร้อยคน ถ้ากดติดตามถึงหกร้อยคนก็จะมีการแบบพัฒนาช่องนะคะทุกคน ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นขอกินแบบว่าท้าทายกันก่อนมาที่ดามาเริ่มไป มานั่งลง ห้ามทำหน้าเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ห้ามทำหน้าแบบยังไงอะทนไม่ได้ มันมันไม่ได้แย่นะทุกคน มันจะออกรสหวานๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ แล้วก็เค็มๆนะคะทุกคน กัดไม่ออกได้ มันละลายอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนเราเล่นแบบซุ่มซ่ามมาก ก็คือแบบถ่ายละครจนแบบว่าเป็นอย่างนี้เลยทุกคน ก็คือวันนี้เราไปถ่ายละครมาหนึ่งเรื่อง ก็คือทุกคนน่าจะยังไม่ได้ดู เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงเลย เพราะว่าเราต้องไปตัดต่อก่อนนะคะ ไป อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย ใครหน้าเปรี้ยวทุกคน อ่ะ ไปเริ่มกันต่อ ไปกันค่ะ เอ่มเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูก่อนนะคะ ว่าแบบเราจะเล่นกันยังไงแล้วก็เป็นยังไงนะคะ ที่งานกันดีอ่ะ มา เป็นการท้าทายมากครั้งนี้ก็คือ มาค่ะทุกคน อันแรกที่เราจะอันนั้นกันก็คือมันจะเป็นอันนี้ ให้เราดึง ใครดึงถึงสุดข้างบนนี่ก็คือชนะเลย มา ตาของเขา ดูนางสู้มากทุกคน ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะแล้วค่ะ
ชนะแล้วนะคะตาของเรานะคะ ตาของเราค่ะทุกคน อุ้ยทุกคน หนักจริง โอ้ย โอ้ยหนัก ทุกคน หนัก ก็คือเดี๋ยว ขอบอกบทลงโทษก่อนนะคะใครแพ้นี่ก็คือแบบ ต้องโดนทำตามที่เขาบอก ไปเริ่มกัน เฮ้ยไม่รอดแน่เลยอ่ะน้องรอดแต่ว่าเราไม่รอดแน่ มันหนักจริงนะทุกคน โอ๊ย ทุกคน ขึ้นแล้วดูแลโชว์หน่อยช่วยให้เขาดูหน่อยดูข้างบนอ่ะ โอ้ โอ้ my god ตอนนี้รอดแต่ว่าเรา ทำสองครั้งนะ ครั้งนี้ไม่นับถือนะ โอเคไหมคะ โอเคนะโอเคไปต่อ ตาที่แล้วไม่มีใครโดนทำโทษ ไปตาต่อไปกันค่ะ กำลังจะเดินทางไปก่อนค่ะ
เห็นไหม
เกมต่อไปเป็นการพับกระเป๋า ก็คือจะแข่งกันพับกับพับกระเป๋าหรือไม่ก็ของประดิษฐ์อะไรก็ได้แต่เราจะทำเป็นกระเป๋า ไปเริ่มค่ะ ตอนนี้เราแยกย้ายกันแล้วนะคะทุกคน จะเป็นอันนี้เลยทุกคนเราจะไปประดิษฐ์ อุ้ยโอ้ยทุกคน มด มดเต็มเต็มเลย เดี๋ยวเราขอไม่ถ่ายคลิปก่อนนะคะเพราะว่าอุ้ย เดี๋ยวเราขอตัดไปตอนยานที่เสร็จแล้วนะคะ ได้มาแล้วค่ะ
ของจริงหรือ
ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำแบบ ประดิษฐ์ของตัวเองเลยนะคะ ทุกคนเริ่มแล้วทุกคน
ไม่
อยากวาดอะไรก็ได้วาดเลย หรือจะทำอะไรก็ได้ ไปเร็ว เฮ้ยอยากมาตรงนี้ดิ ดูดิ ไม่ได้ไม่ได้ ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นกระเป๋ากันค่ะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะให้สอนก็ดูตามคลิปนี้นะใครที่อยากทำตามก็ดูตามคลิปนี้เลยค่ะทุกคน ไปเร็วมันยังไม่เริ่มเลยทุกคนดู เนี่ยมันวิ่งไปแล้ว มาเริ่ม ยังไม่เริ่มเลยอ่ะ นี่ทุกคน ก็คืออย่างแรกก็คือมันมีสองข้าง สองอันนั้นใช่ไหมก็คือให้เรา แบ่งครึ่ง แล้วก็อันนี้ก็แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน นี่ได้แล้ว ครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็ทิ้งเลยนะคะ แล้วก็อันนี้สักอัน นี่ แล้วก็ให้เราพับลงแบบนี้ เอาไปไว้ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ ก็อยู่ข้างหลังใช่ไหม ให้เรามาซ้อนแบบนี้ ซ้อนไว้ข้างหลังอะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ม้วนแบบนี้เลย ก็คือเอากระดาษไปม้วนนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็จะเป็นนี้ ให้เราเนี่ยอ่านอ่านข้างหลังใช่ไหมคะ ให้เราสอดเข้าไปข้างหน้า นี่ได้แล้วข้างหน้าแบบนี้ ทีนี้นะคะทุกคน นี่อย่างนี้แล้วก็ให้เราดึงลงมาแบบนี้เลย แล้วก็มันจะหางมันยาวนะคะ เฮ้ย แป๊บนึงนะทุกคน มาเริ่มต่อ ไม่คิดน้องมา เดี๋ยวน้องเห็น นี่ค่ะ แล้วก็มันยาวเกินนะทุกคน ให้เราตัดออกนิดนึงนะ นี่ เดี๋ยวประมาณนี้ แล้วก็ให้เราเนี่ยเอาเนี้ยไปข้างหลังแบบนี้เลย ข้างหลังแล้วก็สอดที่รูข้างล่าง สอดเข้าไป แล้วก็จับให้มันแน่นเป็นตัว นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วเป็นกระเป๋าอันสิ้นสุดค่ะ นี่จากใบไม้เลยทุกคน น่ารักมาก แต่มันใส่ไม่ได้นะทุกคน ได้แล้ว ไป พี่ดาเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จยัง พยายามมากคนนี้ ไหนขอดูผลงานหน่อยทำอะไร
ใส่ตังก็ได้ให้กินก็ได้
อ๋อ เป็นกระเป๋า อุ๊ย อันนี้เป็นกระเป๋าของเขา อืม ประดิษฐ์ได้อยู่ ส่วนของเราไม่กินหลังทำตก นี่เลย
ให้กินนี่
นี่
ไม่ใช่กระเป๋า
ของ
ให้กิน
กระเป๋าของเราเป็นแบบนี้ นี่ แต่ใส่ไม่ได้แต่ของเขาเป็นอะไร
นี่ ใส่ตัง
ใส่ตัง อ๋อ เป็นกระเป๋าตัง
ไม่ใช
เหมือนกั่นเลย ก็เป็นกระเป๋าตังเหมือนกัน แต่ว่าของเขาก็คือจะเป็นแบบอันใหญ่แบบใส่แบบนี้ ประดิษฐ์อยู่ ส่วนของเราเป็นกระเป๋านี้ แต่ถ้าใครยังงงว่ามันทำยังไงเนี่ย ก็ให้ไปดูที่คลิปเต็มเลยนะคะ คลิปเต็มก็จะเป็นแบบ อันนี้ที่เราทำนะคะ ไปดูเลยค่ะ คลิปเต็มเลยนะคะ ทุกคนไปดูในช่องเราเลยนะ ไปเริ่มกันต่อ ครั้งนี้ที่ทุกคนเราจะให้ทุกคนโหวตนะคะ ว่าของใครสวยกว่า อันนี้ก็คือของเขาเป็นกระเป๋าตังค์แล้วอันนี้ของเราเป็นแบบว่าเป็นห้อยอันเล็ก ไปกันต่อ ทิ้ง ทิ้งไปแล้วทุกคน คนนี้ฉีกแล้ว โอ้ฉีกเลยเหรอ ไป ตอนนี้ก็คือยังไม่ตัดสินใจนะว่าใครได้ใคร อุ้ย ใครได้นะคะ ก็จะให้ทุกคนตัดสินใจนะ ก็จากเมื่อกี้เลยนะทุกคน ไปต่อ อันนี้คือเกมสุดท้ายค่ะทุกคน จะเล่นซ่อนแอบแบบสองคนเท่านั้น ไปยังยิงยาวกัน ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงเรา บังยิงฉุบ
เฮ้ยเขาชนะ เราต้องหา โอเค เดี๋ยวพี่นับถึงสามสิบไปเริ่ม ทุกคนพอนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เมื่อกี้เราพูดถึงสามสิบใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มาแล้วนะ ไปหากันค่ะทุกคน ทุกคนเรากำลังเจอใครบางคน กำลังจะเห็นจากตรงนั้น พี่ดาอยู่ไหนอะ เจอแล้วค่ะทุกคน เจอแล้ว เจอแล้ว เจอไวมาก เมื่อกี้มันอยู่ในห้องครัวเนี้ยทุกคนเนี่ยที่มันเป็นรูตรงเนี้ย เนี่ยทุกคนเนี่ย ที่เป็นรูตรงนั้นอะเมื่อกี้เราเห็นจากตรงนั้นอะ เป็นรูตรงนั้นละ แปะตาเธอรอบสุดท้ายว่าใครจะชนะ ถ้าเราตายก็แปลว่าเสมอ ไป ไปนับ ไปนับ ไปนับหนึ่งถึงสามสิบ
สั่ง
ไปนับตรงตรงจักรยานธิดานะ ทุกคนเราไปแอบก่อน ตื่นเต้นมาก ไปตรงไหนดีอะ